ว่าเขาจกปืนได้เว้ย
เวนนี่น่ะ
เขามีปืนได้พวกนี้ ทางเขาสิไปทำไง ถึกแล้ววันนี้
ตัดตีนี่
เขาบักเมื่อคืนนี่บ่ สุดก่อน ช่วงเขาหน่อยมาสำรวจกับอาจารย์จิต มาพักอยู่หมองนี้อาจารย์ พักอยู่พี่ พักทงตัวนี้แหละ ตัวนี้เขาบักขยันมันโดก เพราะว่ามันมีตา
มีตาเขาเบาเนาะ
บ่
มีตาเขาน้ำมัน เออยังคือ
ตอนนี้มันโดกอาจารย์ มันร้อยมัน มันตายแล้วมันโดย
โอ้ยตัวนี้เขาบอกใหญ่
เป็นไงเขาได้เที่ยวชมอยู่หลายบ่อนอยู่
บรรยากาศ
เพราะว่ากินอาหารกับที่ไก่ที่จอดสันเพลนะเลยเป็นย่อยหน่อย
อากาศแถวจะได้เดินได้นี่นี่บ่มีเลยคือว่า มาเอ้ย บ่ ที่ว่าสินอนนั่งนอนอยู่
อาจารย์มาเท่านี้ ชื่อว่าอาจารย์ใหญ่พาเที่ยวปีนั้น
ฮะ
อาจารย์ได้มาบ่กับอาจารย์ใหญ่ปี
ต้นไหน
ที่โยมมานำนะ
ฮะต้นไหนก็
ส่งไม่ออกเพิ่นมานำ รอบนึงหรือรอบสองบ่
มาใส่มานี่บ่
แม่นแหละเพิ่นเพิ่นย่างเลาะเท่านี้แหละ
มาสามมื้อมาอยู่
นั่นแหละ
มันพูดไม่ออกอ่ะ
กูไม่ออกอาจารย์ใหญ่เพิ่นพาข้ามอยู่นี่หั่นนะ
เมื่อมือจือ
พวกเขาน้อยพักอยู่นี่สุดก่อนมาพักอยู่นี่
คือทาง
นี่มาพักอยู่นี่แหละจะค่อยออกไป ถ้ำใหญ่ อยู่นี่มันมีน้ำตลอดนะ สุดก่อนทีนี้มันหกนี่ไม้ตัวนี้มันล่ม เจ้าบ่ได้ตัดเด้ เขาต้องข้าม ปีน ที่นี้มี มีถ้ำ มีถ้ำเขาเจ้ามานอน หลบพ้นแดดก็ได้อยู่นี่ นี่ ไปเลยบัดนี้ อยู่นี่คันไปบ่ถือก็สิลงทางพุ่นเด้อ ถ้าเราสิบ่อยากลงก็คือเรา ขึ้น หม้องนี้มันสิมีหม้องเลี้ยวไปทางนั้น ถ้าจำบ่ผิดนะ ว่าสิปีนภูตัวนี้หน่อยหนึ่ง เส้นคนไปถึกแล้ว